ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า อันใดที่เป็นสมุนไพรค่อยใส่หมด ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีหอมบักพร้าว <laughs> กระชาย กระเทียม หัวหอม โอ้ย อันที่สำคัญเด้อ ข่อยใส่ข่อยข่อยต้มใส่น้ำมะพร้าวได้นี่ มีหยังข่อยก็ใส่ข่อยคิดหยังได้ข่อยก็ใส่ไป ข่อยคือเห็นว่าน้ำมะพร้าวเนาะเขาว่ามันกินแล้วมัน มันดีต่อสุขภาพนะ ก็เลยใส่มันเข้าไปเลย จนว่าน้ำเขียวอึมลืมอยู่ <laughs> สูดดมพร้อม หอม มะพร้าวกับมะพร้าวต้นเหินเจ้าของเลยไม่ได้ไปซื้อดอก ลองต้มเบิ่ง ทั้งน้ำเปล่าแน่ น้ำมะพร้าวแน่เสื้อเดียว เผื่อมันเป็นสมุนไพรมากยิ่งขึ้นพันวะ เพิ่ม เพิ่มไง ทั้งหอม น้ำมะพร้าวก็มีความหวานพร้อมเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มสมุนไพรกินน้ำเดียวก็พอย ไปไปทีนี้ รีวิวแล้วแล้วเราก็สิไปจัดการ ทั้งดมทั้งกลิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า จุ๊บ กินน้ำสมุนไพร ต้มเอง ต้มสมุนไพรใส่นำ้มะพร้าวแล้วก็กระชาย ขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มีทุกอย่างค่อยก็ใส่ทุกอย่าง <laughs> ป้องกันไว้ก่อนแล้วเนาะ มีป้องกันก็มีได้เนาะแม่นบ่ ถ้าเป็นมากก็ยะอีแหละ มีที่ผู้โปได้เนาะ ให้อยู่นำมาน้อยอยู่ <laughs> หอมพี่น้อง จะเฮอมาคือคือเด้ หอม หอมแล้วก็ มันได้แห้งไหม คันเว้าไปเนาะ อ่าสมุนไพรเนี่ย เอากินทุกมื้อมันก็ดีละมีประโยชน์ ต้มเสิร์ฟพวก พวกกับข้าวแนวกินเฮา เพราะว่าบางคนก็ สิสิกินฟืดแหน่จักหน่อย เพราะว่า มีหุน แต่สำหรับข้อยนะข้อยก็โอเคนะ สมุนไพรยังไงก็โอเค ดีอยู่แล้ว <laughs> สูตรพิเศษสำหรับข้อยนะ เคล็ดลับคือค่อยต้มใส่ มะพร้าวแล้วก็ ใช้น้ำมันต้ม หลังจากนั้นก็จะใช้น้ำเปล่าเหมือนเดิม แต่ว่าเผอิญว่ามีมะพร้าวหลังบ้านมันเยอะก็เลย เอามานี่แหละ เอามาต้มใส่ ลองทำดูได้จ้ะ แทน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  เดี๋ยวยินสิมาเบาะสูตรอีก บ๊ายบาย